นี่นะครับ เป็นกระดาษ wallpaper ครับ หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือเป็นติ๊กเกอร์ เป็นกระดาษเหมือนเป็น ก็คล้ายๆสติ๊กเกอร์ แต่ว่ามันมันเหนียวมากนะครับ เราก็เอามาแปะกับผนังได้ตรงนี้นะครับ เป็นผนังมาครับ อันนี้คือผนังเดิมมันจะเป็นสีขาวอย่างนี้นะครับ พอเราแปะเข้าไปเนี่ย มันก็จะสวยดูเนียนตาขึ้นนะครับ เนี่ย อันเนี้ย อันนี้คือทำแล้วเห็นไหมครับ ถ้าที่ไม่ทำนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือบางทีอะไอ้ผนังเรามันมีแบบรอยแตกรอยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยเดี๋ยวดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นอย่างนี้นะครับ เราก็ซื้ออันนี้มาปิดเข้าไปสวยขึ้นทันทีครับ ไม่ต้องทาสีให้เหม็นนะครับ นะครับ ถ้ารุ่นเดิมแบบนี้แบบไม่นูนนะครับ ผมว่าแบบนูนนะสวยกว่านะครับ อันนี้คือเป็นแบบธรรมดานะครับ เรียบๆนะครับ มาดูแบบนูนครับ เห็นด้วยไหมครับว่าแบบนูนสวยกว่านะครับ นี่ก็คือยังทำไม่เสร็จนะครับ มันมีให้เลือกหลายแบบลองเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตได้นะครับ เนี่ยครับ เพิ่มความสวยงามให้กับผนังของห้องคุณนะครับ เนี่ยครับ เป็นเขาเรียกว่า sticker 3D นะครับ ก็แผ่นหนึ่งก็ยี่สิบสองบาทนะครับ แผ่นหนึ่งก็ประมาณเท่านี้นะครับ ลองไปดูในอินเทอร์เน็ตได้ครับ ผมไม่ได้ขายนะครับ เพียงแต่ว่าเห็นว่าเออติดแล้วมันก็สวยดีก็เลยลองถ่ายคลิปแนะนำดูนะครับ เผื่อใครสนใจนะครับ ติดยากไหมก็ต้องใช้ฝีมือนิดนึง แต่ก็คือมือสมัครเล่นก็ทำได้ครับ เนี่ยครับ นี่คือด้านหลังลอกออกมาเต็มไปหมดเลยนะครับ